ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ วัดป่า
สวัสดี สวัสดี
เอามึงเป็นโดเรมอน กูจะเป็นโดมิตะ
อ้าวเหรอ
วันนี้เราจะไปไหนกันดี เอ้าทำไมเหมือนอี นั่นน่ะแม่อีเกาหลีน่ะ
สวัสดีโดมิตา วันนี้
วันนี้เราจะไปไหนกันดี
ไม่ใช่ไม่ได้
โดเรมอน
สวัสดีค่ะทุกคน
ตอนนี้เรากำลังจะไป
วันนี้เราจะไป
วัดป่าไหม
ใช่วัดป่าเมืองเหือง
ก่อนที่เราจะไปวัดป่าเมืองเหืองเราต้องมาฝากท้องกันก่อนเพราะว่าตอนนี้เหี่ยว
โคตรหิว วันนี้อยากกินผัดพริกแกง
ลองดูว่าอร่อยไหมไป
อันนี้เป็นปลาหมึกสด แท้ๆจากไหน
แมคโคร
อืม
กลัวใครได้ยิน กลัวใคร มาขโมยมะม่วงเขาเหรอมึงอะ หลังจากที่เราอิ่มท้องกันแล้วนะคะเราก็เดินทางไปที่ ชัยพรทริปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำบุญที่วัด เมืองเหือง เดี๋ยวไปดูว่าวัดจะสวยงามขนาดไหนนะคะ
เพราะเราต้องสร้าง feeling เอ้าตรงไหนนะ
ตอนนี้ เราอยากกินกาแฟค่ะตอนนี้หาร้านกาแฟกินก่อนเรา แวะมาทานกาแฟกันสักหน่อยนะคะก่อนที่จะล่องเรือ <laughs> ยังไม่ถึงวัดตอนนี้เราอยู่ ร้านอาหารหนองคายค่ะซึ่งตั้งอยู่ชัยพรจบข่าวค่ะ อร่อยมากกาแฟ
ยังไม่ไป
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะวัดป่าเมืองเหืองนะคะ สวยงามและก็ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ วันนี้เราไม่ได้ไปล่องเรือ เพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะแรง กลัวอันตรายนะคะ ก็ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็ร่มรื่นดีค่ะ แวะมาขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลกับพระพุทธนาคนิมิตนะคะ ติดกับริมโขงของฝั่งลาวเลย สวยงามมากค่ะ เย็นสบายไม่มีแดดเลยวันนี้ ลมพัดเย็นสบายมาก ตรงนี้น่าจะเป็นจุดขึ้นเรือ แต่ว่าไม่ได้เรือไม่ได้มีทุกวันนะคะ วันไหนที่ลมแรงหรือว่าน้ำเชี่ยวก็อันตรายเนาะ ลมเย็นสบาย ตรงนั้นก็คือเป็นฝั่งลาว